เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนนะ สวัสดีครับแต่ลูกเพจยังไม่เข้ามารอสักครู่สวัสดีครับลูกเพจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแม่ลูกเพจครับเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงสัญญาณภาพก่อนนะว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมนะครับ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่กับ บุคคลที่เพิ่งเป็นข่าวไปสดๆหมาดๆตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับโอเคก็คือคุณแม่ที่อยู่ข้างหลังของผมเนี่ยก็คือคุณแม่ที่ขับรถมุ่งหน้าที่จะไป มุ่งหน้ากลับบ้านจากตลาดภูนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ไปขับรถตกหลุมอุโมงค์ที่คนงานก่อสร้างเขาทำงานแล้วเขาไม่ได้ติดป้ายเตือนนะครับ
อืม
บ่อลึกเป็น10 เมตรเลยแต่คุณแม่รอดแบบใช้คำว่ารอดแบบหวุดหวิดเลย ก็พูดได้นะครับโดยที่บาดเจ็บน้อยมากนะครับคุณแม่ขับรถไปกับลูกชายและทีนี้มันมาเกิดอุบัติเหตุช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่ง เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับคุณแม่กัน นะครับเดี๋ยวมาคุยกับคุณแม่ก่อนว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงไปเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกเพจได้ยินเสียงชัดเจนดีนะครับลูกเพจได้ยินเสียงชัดเจนดีเนาะโอเค ได้งั้นเดี๋ยวเต้ยขอสลับกล้อง คุยกับคุณแม่เลยนะครับ โอเคคุณแม่ผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวแม่ถือไมค์ แม่ถือไมค์ไว้ก็ได้
ไม่ต้องถือ
ได้ครับ คุณแม่ครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คือซื้ออาหารเสร็จใช่ไหมฮะจากตลาดภูอ่ะเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วก็ต้องเข้า บางสะแก แล้วก็เลี้ยวออกมาทาง ข้างๆ ต้องออกมาทางถนนเนี่ยถนนรัชดาเนี่ย
ครับ
พอเลี้ยวซ้าย มันจะไม่มีป้ายปิดฮะไม่มีป้ายเตือนแล้วก็ไม่มี คือยังไม่มีไฟ มันมืดมากอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วเขาน่าจะมีอะไรกั้นไว้ว่าทางนี้เข้าไม่ได้
ครับ
เขาต้องปิดกั้นไว้ ทีนี้แม่ก็ไม่รู้ แม่ก็พยายามมองละเอียดอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่อยๆมองแต่มันมืดไง มืดมากแล้วเขาไม่ได้กั้นอะไรเลย
อ๋อ เส้นนั้นคือไม่มีไฟเลย
คือไอ้ถนนที่มันไม่เปิดน่ะไม่มีไฟ
อืม
ก็ขับตกลงไปก็ไม่รู้ตัวแบบพอตกลงไปมันไม่มันแย่แล้วอ่ะ
โอเคคุณแม่เอาไมค์วางไว้ที่บนโต๊ะก็ได้ครับ
อืม นี่เหรอฮะ
โอเคได้วางไว้ตรงนั้นก็ได้
ได้ไหม
โอเคลูกเพจจะได้ยินเสียงชัดไหมคุณแม่ ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมโอเคหลังจากนั้นคุณแม่มองไปถนนมันไม่มีอะไรเลยไม่แม้แต่สัญญาณไฟ
ไม่มีค่ะก็พอดีเราเป็นคันเดียวด้วยออกไปเนี่ยถ้ามีคันนำหน้าเราก็อาจจะไม่ลงใช่ไหมื
ครับ อืม อ ม
คันนำหน้าแต่ถ้าคันนำหน้าเขาไม่เห็นเขาก็ลงก่อนเราเลย
อืม วินาทีที่ตกหลุมลงไป เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
คือคิดว่าแย่แล้ว ตายแน่ๆคิดอย่างเงี้ยเพราะเกิดมายังไม่เคยเจอแบบนี้
เออ
ตกใจมากๆคือคิดว่าหายยากอะความตกใจเนี่ย
อืมอืม คือนะคือคุณแม่ค่อยๆใช้คำว่าขับแบบระมัดระวังมากๆเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ถ้าขับเร็วคงแย่เพราะว่าถ้าพุ่งไปอีกหน่อย ตรงนั้นน่ะจะมีน้ำตรงนั้นมีน้ำแต่ ช่องที่แม่ตกลงไปมันไม่มีน้ำยังโชคดี
อ๋อครับผม
ช่องนิดเดียวพอดี
เขามีแผ่นเหล็กพอดีเขากั้นไว้ทำอะไรไม่ทราบนะ
ครับ
เดี๋ยวพวกคุณไปดูก็รู้
อืม
ไปดูที่จริง
ตกลงไปปุ๊บหลังจากนั้นคุณแม่
ว่า
ทำยังไงต่อ
ลูกชายเขาก็โทร191ลูกชายเขาบอกแม่ตั้งสติสติสติเขาก็เตือน เราก็ตกใจมากเลยกลัวลูกเป็นอะไร
วินาทีที่ยังอยู่ในหลุมตรงนั้นนะแม่เรียกสติตัวเองได้ตอนไหนนานแค่ไหน
อ๋อพอตกลงไปก็ กลัวมากแต่ว่ามีสตินะ เสียงสั่นแหละรู้ตัวเองว่าเสียงสั่นเนี่ย
อืม
ก็รีบถามมาร์คมาร์คมาร์คเป็นไรเปล่า รีบถามลูก
โล่งใจไหมได้ยินเสียงลูกขึ้นมาแล้ว
<laughs> ก็เห็นเขาเลือดไหลตรงนี้ก็ตกใจเหมือนกันอะแล้วก็หากระดาษเช็ดให้ก็ไม่มีในรถ
แล้วยังไงตะเกียกตะกายขึ้นมาจากบ่อ10 เมตร
อ๋อ ก็แบบแรกๆจะเงียบอยู่ใช่ไหมฮะไม่มีใครมาเงียบๆก็เลยพยายามเคาะเคาะเคาะกระจกพยายามเคาะก็สักพักหนึ่งก็มีคนมาถามบอก
ครับ อืมอืมอืม
มาถามว่าข้างในมีกี่คนเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บไหม
อืม อืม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 
สลบไหม ขาเจ็บไหมอะไรเงี้ยมีเลือดออกหรือเปล่าก็มีคนมาถาม
ครับ อืม
ก็ตอบเขาได้ตอบเขาอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีเลือดนิดหน่อย
แล้วเขาก็ช่วยพาขึ้นมา
ใช่พวกมูลนิธิอ่ะ
อ๋อมูลนิธิ
มูลนิธิเขาก็เปิดกระจกข้างหลังประตูอ่ะ
อะฮะ
ข้างหลังแล้วก็ลูกชายก็ค่อยๆปีนขึ้นไปก่อนแล้วก็แม่ก็ตามปีนขึ้นไป ตอนปีนนี่มันก็ขามันก็เอาออกยากไง
เออๆ
ตรงนี้ก็เจ็บ
ๆแล้วตอนนี้สภาพร่างกายของแม่เป็นไงบ้าง
นี่เจ็บ
เจ็บหน้าอก
เจ็บแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวเป็นน่ะ เมื่อเช้าติดกระดุมยังเจ็บเลย
แล้วคุณแม่ได้ไปตรวจหรือยังครับผม
ตรวจเมื่อคืนค่ะ
ตรวจเมื่อคืนแล้วคุณหมอว่ายังไงบ้าง
แต่ คุณหมอเขาบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับ อะไรอะที่คาด safety belt อะ
อืม
ที่คาดมันดีด ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องรักษายังไงบ้างครับคุณแม่
เมื่อคืนก็มีเอายามาทานแก้ปวดแล้วก็ทา ที่ฟกช้ำอ่ะ
อืม ส่วนลูกชายล่ะครับผม
ลูกชายตอนเนี้ยเขาเมื่อคืนเขาคงกลัวมากเขาก็นอนไม่หลับ
อืม
เขา ตรงนี้เขาบวม
บวมเป่งมาเลย
แต่โชคดีไม่ต้องเย็บ
อืม แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยครับคุณแม่ ใครรับผิดชอบล่ะทีนี้
ทีนี้ที่ตามที่พวกเราคิดอ่ะก็ต้องคนก่อสร้างทางเนี่ย
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมฮะเขาคือเขาไม่ละเอียดอ่ะ
ครับ อืม
เขาต้องทำให้ละเอียดเพราะชีวิตคนอ่ะ
อืม
ต้องมีอะไรกั้นมีอะไรเตือนมีไฟให้สว่างส่องให้สว่าง
อืม อืม
จริงๆถึงจะถูกต้อง
ครับ
ไฟนิดหน่อยก็ไม่พอ มันมืดอ่ะกลางคืนมันมืดต้อง
มืดเลย
มืดมาก
อันนี้ไม่มีไฟสักดวงเลย
ขวามือทางออกมันมีพอดีมันมาคันแรก
ไม่มืดไม่มี ไอ้ทางนู้นมีแต่ทางที่แม่มาเนี่ยเขาไม่กั้นแล้วเขาก็ไม่มีไฟด้วย
ครับผม ตอนนี้คุณแม่ครับผม
เนี่ย เดี๋ยวพวกคุณไปดูก็รู้
อ๋อ ตอนนี้คุณแม่ดำเนินการกับเรื่องนี้ยังไงแล้วบ้างครับ
เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆปรึกษากัน
ปรึกษากับครอบครัว
ใช่
แต่เขาทางนู้นเขารับผิดชอบเขามีบอกเขาขอโทษนะ
เขารับผิดชอบ
บอกเดี๋ยวเย็นๆเขาจะมา
ทางโน้น อ๋อเย็นๆเขาจะมา
ทาง คนนี้มันอยู่หน้างานอ่ะวิศวะพวกนี้อยู่หน้างาน
อืม
เขาซับจากเขาอีกทีเขาไม่ใช่เขาโดยตรง
คือก็ยังโชคดีใช่ไหมฮะที่ว่าไม่มีคนตาย
ครับ
แต่ถ้าตกลงไปตายอ่ะ
อ๋อ
เขาจะทำยังไง
อืม
สองคนด้วย
ครับ
คือเขาไม่น่าสะเพร่าขนาดนี้ ไม่ถูกเลยจริงๆ
แล้วตำรวจว่ายังไงบ้างครับแม่
<laughs> ตำรวจเหรอ พูดได้ไหมเนี่ย
ตำรวจลึกก็ยังไม่ได้ไป
ไม่ใช่
โอเค
หมายถึงเมื่อคืนก็มีตำรวจมาถาม แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนอะนะเขาบอกว่า
อืมอืม
เราก็บอกว่าเขาไม่มีไฟบอกไม่มีที่กั้นไม่มีที่อะไรบอกให้เขารู้ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าแล้วคันอื่นทำไมไม่ตกอ่ะ เราบอกอ้าวคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงเราก็ไม่ยอมไงพูดอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
แม่ก็บอกว่าถ้าแม่รู้แม่ก็ไม่เข้า
อืม
ทีนี้มันไม่ปิดไม่เตือนไม่อะไรนี่ก็ไม่รู้ไง
อืม
แทนที่เขาจะว่าทำไมมันสะเพร่าอย่างนี้ช่วยอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็ตอบว่าแล้วคันอื่นทำไมไม่ตกอ่ะ <laughs> ก็เลยฟังแล้วแบบ
ครับผมแล้วเรื่องนี้คุณแม่คิดว่า จะจบยังไงอะ
จะจบใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวปรึกษากันก่อนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ก็ไม่รู้
ต้องปรึกษา ทางคู่กรณีจะเข้ามาหาตอนเย็นนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> อืม
ก็ต้องคอยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งโอเค
ใช่
ทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างคุณแม่ก็คือรถมันตกไปหลุมขนาดนั้นนั่นน่ะ
อืมอืม
คือ แม่อย่างที่แม่บอกกับผมว่า หลายๆคนพูดว่าโชคดีมากๆที่รอดชีวิตขึ้นมาได้ทีเนี้ยคุณในมุมของคุณแม่คุณแม่มองเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือว่ามองไปในเรื่องของไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือโครงรถมันดีหรือว่าแม่ขับรถมาช้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่คือยังไงถ้าตกแบบนี้นะ คือ แม่คิดว่าเป็นผ้ายันมากกว่า ในรถมีผ้ายัน
อืม
ตกแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
ครับ ส่วนตัวของเรานับถือ
มัน ถึงบางทีถึงตายได้บางทีก็บาดเจ็บเยอะ
ครับ
บางทีเนี่ยบางคนก็ยังบอกเลยว่าถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วทำยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะเวลามันกระแทก ใช่ไหมพวกคอเคอเส้นอะไรเงี้ย บางคนก็บอก อันตรายมาก
ครับ
ถ้าตกลงไปขนาดนี้นะแล้วก็มีอายุอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ได้มองเป็นวิทยาศาสตร์มองเป็นไอ้เนี่ย
มองเป็นในเรื่องความเชื่อมากกว่า
เชื่อทาง เชื่อความเชื่อ
ครับผม
ก็มีคนมาถามว่าใส่อะไร
เออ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 นั่นสิ
<laughs> เมื่อคืนมีคนมาถามนะเพราะว่าเห็นสภาพแล้วมัน น่ากลัว
ใช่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 
ก็บอกไม่ได้ใส่ตอนแรกยังไม่รู้นะว่าในรถมีผ้ายันน่ะ
อืมแล้วเป็นของใครอ่ะเป็นของ
ลืมไป เป็นของลูกสาวใส่ไว้นานแล้วใส่ไว้แบบ
นี่แป้เตียงนี่ด้วยลูกสาวเราเป็นคนไปวางไว้
นานมากละเขาใส่ไว้พอดี พอรถเอาขึ้นมาได้ก็ไปเอาของออกไงถึงจะรู้ว่าอ๋อในนี้มีผ้ายันสองผืน
เป็นผ้ายันของอะไรอะครับแม่
ของเนี่ย แปะลงสี แปะลงสีแล้วก็วิหารเซียน สองใบ
อืม รอดมาได้
รอด
แล้วในส่วนของสภาพจิตใจของคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
โอ้ยไม่หายหรอกยาก ขนาดถ้าเป็นรถคันนั้นไม่ขับแล้วแหละ
อืม
กลัวมาก กลัวจริงๆ
แล้วหลังจากนี้คุณแม่จะกล้าขับรถอีกไหมอ่ะ
ต้องสงสัยต้องอีกนานเนี่ย เลยพูดจริงๆนะเลยคิดถึงว่าคนที่เขาขับรถมีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยน่าสงสารมาก
ครับ อ๋อ อืมอืมอืม
น่าสงสารจริงๆแล้วที่
ครับ
เขาขับรถแล้วก็อุบัติเหตุแล้วไฟไหม้เนี่ย
อืม
ยิ่งน่าสงสารไม่รู้จะสงสารยังไงดีเลยน่า
ในมุมครับผมในมุมของคุณแม่อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างครับแม่
จริงๆ อ๋อให้เขาแบบละเอียดมากกว่านี้เยอะๆเลย นะเพราะว่าชีวิตคนอ่ะ ยิ่งมอเตอร์ไซค์ตกลงไปแบบเมื่อคืนตายแน่
ตายแน่มอเตอร์ไซค์ไม่มีเหลือ
ไม่มีเหลือ
ที่นี่บ่อยนะ
เขาบอกว่าบ่อยอ่ะ
อืมบ่อยด้วย
บ่อยอ่ะ
บ่อย
บ่อยนี่คือ
ก็คนที่อยู่กับมูลนิธิอยู่ในซอยนี้ครับเมื่อเช้าผมเจอเขาบอกโหพวกมอเตอร์ไซค์จะไปเรียกร้องใครอ่ะเป็นชาวบ้านธรรมดา
ตกบ่อย
จะไปสู้คดีอะไร
อุบัติเหตุบ่อย
กรรมหักอะไรมันบอกโอ้โหขาหักอะไรพวกนี้ก็มีบ่อย
อยากให้เขาทำให้สว่างเลยไม่ใช่มาทำ นิดๆหน่อยๆไฟนิดๆหน่อยๆไม่พอ
ครับ
เออ ไม่ได้
แล้วมีช่วงหนึ่งที่คอสะพานเคยสองครั้งแล้วนะครั้งแรก
นี่สองครั้งแล้วนะ
ที่คอสะพานหน้าไอ้ธนบุรี
คอสะพาน ตรงเดี๋ยวคุณน้องไปดูก็รู้ตอนขึ้นสะพานเนี่ย
ครับ
อีกกั้นแค่นี้แต่ไม่กั้นมาอีกอันหนึ่ง เราก็ไม่รู้เราก็ขับไปอีกอันหนึ่งไม่รู้ไงมันมืด
อืม
น่าจะทำไฟหน่อย
ครับ
ขับไปถึงมันขึ้นสะพานแล้วมันสูงแล้วไงแม่ไม่เห็นอ่ะ
อ๋อสะพานแล้วมันเวียงซ้ายไปตลาดภูอ่ะ
เออจะที่จะเข้าตลาดภูอ่ะแม่ก็ลงอ่ะตุ้มโอ้โหตอนนี้ก็ตกใจแบบโอ้ยคว่ำแงเลย
อืม
เนี่ยสองครั้งแล้วถ้าเอาครั้งนู้นยังไม่หนักเท่าครั้งนี้กลับมาไม่กล้าเล่า
อ๋อ
<laughs> ไม่กล้าเล่า รู้กับลูกชายสองคน
น่าเห็นใจน่าเห็นใจมากๆแต่ยังไงก็โชคดีมากๆเลยนะคุณแม่เนาะโชคดีจริงๆ
เขาไม่ทำไฟไง <laughs> จริงค่ะ
ที่ไม่เป็นอะไรมาก
ใช่ค่ะ แต่ก็
แล้วหลังจากนี้ต้อง
เดี๋ยวต้องไปตรวจอีกเพราะว่ามันก็เจ็บนะ
ไป follow ด้วย
ก็เจ็บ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  แต่ว่าไม่หักไงแต่ว่ายังตรงนี้ยังไม่รู้นะ
ไม่หัก
รู้สึกว่ามันเจ็บเจ็บเหมือนกันนะ
เจ็บ
<laughs> เพราะว่าแรงกระแทกไง
ๆครับผม
ต้องไปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปสแกน
อืม
อืม
โอเคครับคุณแม่ครับ
อ่า
ได้โอเค
อืม
เดี๋ยว เรื่องนี้นะครับลูกเพจ ยังไม่จบนะครับเพราะว่าเย็นนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคู่กรณีนะครับคุณแม่จะเข้ามาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทางคุณแม่จะปรึกษาขออนุญาตขอไมค์นะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เอาออกได้ยังจ๊ะ
โอเค เรื่องนี้เนี่ยยังไม่จบนะครับลูกเพจก็คือตอนเย็นนี้เนี่ยทางคู่กรณีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะ นัดคุณแม่เข้ามาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะจบยังไงนะครับหรือว่ามีแนวทางการเยียวยาหรืออะไรต่างๆยังไงนะครับต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับยังไงฝากไว้เป็นอุทาหรณ์กับลูกเพจด้วยนะครับว่าถึงแม้จะขับรถระมัดระวังยังไงแล้วเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับต้องขับรถอย่างมีสติมากๆเลยนะครับแล้วก็ระวังดีๆก็แล้วกันบางครั้งเหตุ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวเรามันอาจจะเกิดจากสิ่งรอบข้าง ยังไงก็เป็นห่วงกันแล้วก็ดูแลกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับลูกเพจที่ติดตามเดี๋ยวเรายัง follow เคสนี้ต่อนะครับว่าจะจบยังไงขอบคุณมากที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะ
ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย